สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะ มาพ้อกับกุ้งอีกแล้วในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ อยู่ที่ ม่อนโมนะคะ หรือว่าม่านเมอนั่นเองนะคะ ก็
ภาษาสวีเดน
ภาษาสแวดภาษาบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะกะคุณแม่นะคะ คุณแม่ติ๋มก็ไปรับอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะกะอยู่ที่โคเปนแล้วก็ต่อมาที่ malmo เนาะ ตอนนี้กุ้งกำลังจะเดินทางออกจากโรงแรมค่ะ เอากระเป๋ามาเก็บนะคะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์แล้วก็ ลงไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ร้านไทยทับทิมป่ะ
4 ทุ่มแล้วมั้งเนาะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 25 นาทีค่ะ ก็มาฮอดดึกแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่า ในการเดินทางที่แบบมันรถไฟมันเลต มันก็เลยได้เลตเบิดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เราก็กำลัง ลงไปชั้นล่างนะคะ ไปหาคุณแม่กันเนาะ คุณแม่รออยู่นะคะ ที่ ข้างล่างเนาะ ห้องเช็คอินเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เฮ้ถึงแล้วค่ะ ร้านทับทิมเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด อิหยังเกาะ เฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ติ๋มคนสวย
มารับน้องกุ้งสุภาพรนะคะ
โอ้
น้องน่ารักมาก
<laughs> เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปกินข้าวค่ะ อยู่ที่
พาไปกินข้าวร้านทับทิม
ร้านทับทิมร้าน
ร้านอาหารอีสานแซ่บนัว
อาหารไทย อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องมาอยู่
แซ่บนัวก็แซ่บ
ไม่ไกลไปเลย
ไกลปานใดก็ยัง ได้มาพ้อกันอยู่เนาะ <laughs> นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เมืองเพิ่นพี่น้องค่ะให้เบิ่งนะคะบรรยากาศ ถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นถนนโลกีเนาะ
ค่ะ
ถนนโลกีมีบาร์
และ
เหล้าบาร์เบียร์นะคะ นั่งกินกัน เป็นซอยออกมาข้างในนิดนึงนะคะ
เป็นซอยเป็นซอย
ตอนนี้กะบรรยากาศกะ
อันนี้อยู่กับน้องกุ้งสุภาพรแล้วค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ไปมวนน้ำกันเด้ออยู่วัด
เพิ่น อันคุณแม่เพิ่นกะไล่เพราะคุณแม่เด้
อันนั้น
อันนี้ถ่าย
เขาต้องไล่ใส่กันผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการอยู่ข้างหลัง
วิดีโอค่ะ นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มารับน้องกุ้งสุภาพรตัวจริงเสียงจริง เพิ่งไปรับมาจากเชียร์เป็นฮาม
<laughs>
ไปครั้งแรกเลยไปรับตรงสถานีรถไฟ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ
มวนน้ำกันนี่กำลังสิย่างไปร้านทับทิม
ค่ะ ค่ะ กินข้าวกันเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังดี
สวัสดีจ้าน้องนุ่น พรุ่งนี้ไปสนุกน้องน่ารักมากตัวจริง
<laughs>
ตัวเล็กๆน่ารักผู้จัดการอวบหน่อย <laughs> ผู้จัดการก็ลูก
หนูก็อวบเลยนะเนี่ย หนูไม่เคยอวบขนาดนี้นะ
เฮ้ยอวบ เหรอ
หนูมาอยู่3 เดือนน้ำหนักหนูขึ้น3 กิโล
นี่ตัวจริงเสียงจริงจ้ะน้องกุ้งสุภาพร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังจะเดินไปทานข้าว
เนี่ยให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำ
เพิ่งมาถึงเราก็หิวข้าวคือกันเนาะมันดึกแล้ว
แม่นค่ะ ตอนนี้ก็จักทุ่มแล้วแม่3-4
ผู้ใดนอน
ทุ่มแล้วเนาะ4 ทุ่มกว่าเนาะ
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งแล้วตัวลูก
ค่ะอู้อากาศดีดีค่ะ
น่ะ
เนาะ
ถ้าเรายางต่อยางมากินข้าวร้าน
เย็นเย็น เย็นสบาย
ตัวจริงเสียงจริงค่ะน้องกุ้งสุภาพรมาแล้วนะจ๊ะ
เออ
ไปม้วนน้ำกันอยู่วัดมืออื่น
ค่ะ
นี่กลางคืนยังไล่สดอยู่เลย
<laughs>
<laughs> นี่จะไปร้านทับทิมค่ะร้านทับทิมเปิดแล้ว
ค่ะถึงแล้วร้านอาหารไทยนะคะเพิ่นปิดแล้วเนาะค่ะแม่เนาะเพิ่นปิด4 ทุ่มแต่ว่าเราโทรมาสั่งกับข้าวไว้นะคะ
เราปิดแล้ว
ค่ะ
ที่4 ทุ่ม
ที่จริงเพิ่นปิดแล้วแหละแต่ว่าเรามาปล้นเนาะแม่
ยัง เขาบอกคน
<laughs>
เราคนบ้านเดียวกันอำนาจเจริญ
ค่ะ เห็นว่าอั่นพ่อครัวเรานี่อยู่ อำนาจเจริญค่ะบ้านเดียวกันกับกุ้งเนาะค่ะ
ไปเซิร์นค่ะเซิร์นเซิร์น
อืม
เซิร์นเลย
ร้านทับทิมนะคะ
เข้าไปอยู่ในร้าน
ว้าว
แม่เฮ็ดงานอยู่นี่
อืม
ไปลูก
เดี๋ยวนะทุกคนร้านอาหารไทยนะคะมีธงชาติไทยด้วยนะคะ
เรื่องหมดเลยไทยปะไทยไทย
ขอโทษค่ะพี่
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล น้องกุ้งมาแล้วค่ะ
ไปทำที่สตูสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหอาหารเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะเขาว่า ลูกสาวได้ยินเสียงเจ้าบ่ แล้วเป็นกระเทยพอบ่แม่ แล้วเว้าเล่นน้ำแม่ซื่อๆวันนี้พ่อครัว
บอเวลาบอกลูกค้าบอกแบบนั้นครับ
นะ
มันสุภาพกว่า
อ๋อ
ครับผม
นั่งโต๊ะไหนดีคะ
ตรงนี้ไหมคะ
ได้ครับ
โต๊ะไหนได้เลยค่ะ
โอ้ได้เบิร์ดค่ะ
เดี๋ยวให้พนักงานมันทำความสะอาดดังขึ้น ได้เลย
โต๊ะไหนก็ได้ค่ะ
เอาคนเหนียวก็ช่วยครับ
โอ้คนเดียวดีว่าเป็นตารับดี
ค่ะ
นี่ห้องน้ำค่ะห้องน้ำอยู่นี่
จ้า
อะไรคุณนายคนนั้นน่ะ
แล้วเราสิมาอยู่
อ๋อ
นี่บรรยากาศในร้านเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ค่ะน้องกุ้งสุภาพรตัวจริงเสียงจริงมาแล้วค่ะ
โอ้ยตะกี้เรียนเหมารถไปน้ำเบิงเพิ่นเนาะ
อายุบ้านใด
มันน้องบัว
เอ้ากะซุ่มเดียวกันนั่นล่ะชนะเนาะ
คุ้มเดียวกัน
อันนี้ก็บันดอนก็
เออ
ปลาข้าว
มันปลาข้าว
อ๋อมันก็ข้าว
เออหนองบัว
อยู่ไกลๆกันเด้อ
น้องบัวน้องบัวเนี่ยมันอยู่ตำบลละพ้นด้วย
แม่นค่ะ
อันนี้คนดังมากินข้าวนะคะนักร้องป้ากุลเสิร์ชค่ะป้ากุลเสิร์ช
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนดังไฟ
มีน้ำยังล่ะ
คนดังค่ะดังไฟ
กินน้ำหยัง กินน้ำหยังกินน้ำ
น้ำเป่าดีว่า
เปล่าน้ำโคก
น้ำเป่าครับ
อืม
น้ำอะไรคะเบียร์ไทยไหม
อัน มาอยู่ไกลปานใดกะ
ไม่ครับแม่
มาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องบ้าน
เบียร์สิงห์
ตอนนี้ก็
หนองบัวบ้านดอนกอบ้าน
ไข้อึ้งเรื่องเลยครับ
เขาอลังการมากเลย
โอ้กับเขาวร่างการมาก
ใครป้าดติโท
นะ
อื
อืม
ม
กับเขาเพื่ออลังการเลย
นี่เนี่ยมักนี่เนี่ยมัก
ขอนำเสนอค่ะ
ไก่เบิ่งส้มคืออย่างส้ม
เอ็กเอ็กเอ็กทอด
นี่เนี่ยมา
นี่เห็นบอส
เอาข้าวอะไรคะ
อันนี้ต้มแซ่บนะคะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ว่าไป
ต้มแซ่บเนื้อเนาะ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าก็มีนะ ข้าวเจ้าก็มีลูกเอาไหม เนี่ยกินสองอย่าง
เจ้า เอา
ได้ค่ะ
เอาทุกอันล่ะ
เอาสู้อันละลาวที่มันจะแซ่บแม่คุณ ร้านทับทิมค่ะร้านทับทิม
จ้าได้ค่ะร้านทับทิมค่ะทุกคน
เอาน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าเหรอครับคุณแม่
อาหารอีสานเราก็มาถึงที่นี่นะคะ
น้ำเปล่า น้ำสุขภาพดี
แก้วค่ะแก้ว
ป๊าดเราเห็นให้กินย่างอลังการเลย
อันนี้ อันนี้บักแตงค่ะโอ้ อันนี้พักค่ะโอ้
เขาเทียงได้เลยผู้ชายไทยไปได้ผมกินจะกินได้บ่
เอาคือไปนั่งแอบกัน
เอาคุณแม่มาดังคุณแม่มาดังกูแหละ
แม่มานั่งเร็ว
นั่งเลยนั่งเลยแม่
แม่มานั่ง
นั่งรถนั่งรถ
เราจะพาทุกคนกินกันนะคะ
เดี๋ยวไปแล้วสิมา
ก็
ไปสร้างเยี่ยไปแล้ว
คุณแม่มานั่งเลยครับ
นั่งเลยลูกนั่งเลยกินเลย
แม่
โอ้เนี่ย
เห็นไหม
สุดยอด
ดีใจแล้วได้ไปหาพอดแล้วย่านหลงว่าสั่น
หิว
ไปครั้งแรกนะสถานีรถไฟนะ
อยู่ใส่อยู่นี่บอก
พูดแล้วได้หนากันนะ
โอ้ยจะไปลงให้อย่างถ้าตาใจดี
อุ้ยขอย่านเนี่ยล่ะข่อยอ่านหนังสือบ่ออก
เดาไป
แม่ก็ย่าน
แม่เราบ่เคยไป
แม่นว่า
อ่า
แต่ว่าจำได้กระเป๋าผู้จัดการสีเหลืองเราแล่นหา
สีเหลือง
กระเป๋าเหลือง
หมอ
กินเลยกินเลยตัวจริงเสียงจริง
มันไม่ใช่ใบอย่าง
แม่ค่ะ
เอามาลองเพลงโยน
ว่าเสียมาลองเพลงร้านใหม่นั่นล่ะแล้วสิกลับแล้ว
ลาดไป สิครับล่ะ
เอากสิมาปีหน้าพุ่นนะคะจัง
มื้อนี่ก็อยากไปเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไป
เขาก็ไหนล่ะ
อืม
ลาบ่ได้เขาแก้บ่ให้ลา
ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้ผมไปใช้กระดูกครับ
เดี๋ยวให้เรากินน้ำส้มแล้วแต่ให้เราลองฟังเลยเนาะ
ส่งใจไปก็ได้ค่ะ
ไม่ สิว่า
แม่นบ่
ฟัง
บ่อัน
ไม่หยังเนี่ย
หิว
ทานกันสองคนเหรอคะ
ความอุ่น
มาค่ะแม่
ไม่หยังไม่ค่ะ
ตัวทะเล
เอาเลย
ใช่ไปเบิ่งเจ้าอยู่นั่นตัวอยู่อันวัดวัดพญายวัดหยังนั่น
แบบแต่ค่ะ
อีล่ำกับพญายยังบ่พูดเขา
ตอนนี้ก็เลือกไปผู้ชาย
เต้นคนละมวยเลย
ผู้ใหญ่เหรอ
ไป วันอยู่ไม่ใหญ่นะผู้เฒ่า เราสิเอาขาผาดมาทางนี้เต้นกูกับเจ้าคนละมวยเลยว่ายื้อคนโอ้ยเอามาคู่กันแต่เนาะ ว่ามันเองผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นน่ะเราผู้เฒ่า
แต่แม่นบ่แต่สมัยโดนๆเหมือนบ่
เราคุยกันคนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน
พ่อใหญ่ยังพูดหรอพ่อใหญ่ยังพูด
เราก็เลยคุยกันรู้เรื่อง
อยู่วัดพญายนั่นล่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะ
โอ้บ่แม่นไอ้อันคำไผบ่
เนี่ย
ผู้เฒ่าเด้
แล้วส่งสิกบ ที่โตโต
ผู้เฒ่า มีอายุแล้ว
โตสูงสูงหนาแล้วโกโกกสักหน่อย
เออ
แต่คำไผ
เห็นบอกเรากระทบหลายดารา
บานนี้แล้วเต้นแล้วก็สิขาเราสิยก
เออ นั่นล่ะไปยืนว่าปนม ผู้ใดเอามาใส่กันบ่จะ สมัยนั้นดอกว่าสมัยโอ้ มันชีวิต
มาค่ะแม่มากินข้าว
เอาเลยลูกอิ่มแล้ว
เอาคือบางจัน
กินเลยลูกกินเลย
เอาผักกลับเนี่ยทำหน่อย
อิ่มเห็นลูกมาหอดแล้วก็อิ่มแล้วล่ะแม่
ดีป่ะ
มาหันหน้ามาหาแม่แน่ว่ามาหอดแล้ว
โอเคค่ะทุกคนขออนุญาต กินข้าวก่อนนะคะ โอเคค่ะ
เห็นลูกมาหอดก็อิ่มแล้วล่ะ เนาะ
บ่ได้ถามมากินรถไหน